สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องวดามาตามอามอนพี่น้อง อามอนฝันเห็นคนแถวบ้าน น้องฝันเห็นคนแถวบ้านตายมันเนาะ ถ้าฝันยามได้เลขบ่ออกอายุก็สิออกเลขทะเบียนบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเฮากับรับชมแล้วก็ฟังกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใด ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคนี่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ไปตามเลขหยัง32
อันเบิ่งอันนั่นแหละ รถบัสนั่นแหละตายเฮ็ด
อ๋อรถบัสเด็กน้อยตาย
อ๋อตามเพิ่นตาม
แม่นก็เลยซื้อไว้ตามไว้ห้ามมันออก
เลย เอาเลย
ป๊าดก็ออกอีหลี
อืม
เลยซื้อไว้หน่อยๆนึงเลยบ่ได้หลาย
อืม
คนสิถือก็บ่ยากเนาะซื้อเลขเก่าตามซื่อๆก็ถูก
จ้ะ
งวดนี้สิตามตัวใดฝันไป
ฝันแล้วฝันว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านเพิ่นตาย
พ่อใหญ่อยู่บ้านตาย
อยู่ในบ้านน้องโบนั่นแหละ
เรื่องจริงเราตายไป
ฮะ
เพราะมันจริงมันตายไป
บ่
อ๋อโอ้ยต่อ
นึกว่าตายแล้วกลับมาตายใหม่
ก็เลยไปถามบ้านเลขที่เรายามมื้อเช้าเลยเราเห็นไปซื้อกับเขาวโทมกันพอดี
จ้า
จ้า
เลยว่าอันบ้านเลขที่เจ้าตัวใด94
บ้านเลขที่เก้า
ฮอดบ่ได้ถามอายุเพิ่น
เอ้าเจ้าคือบ่ถามอายุเพิ่น
ข้อยก็ลืมไป
เจ้าคือไปถามบ้านเลขที่เพิ่น
ข้อยก็ถามแต่บ้านเลขที่เพิ่น
เพิ่นตายใส่เรือนหลังนั้นแม่นบ่
จนตายจนใส่โลงเลยแหละ
ปลา
ตายอยู่บ้านหลังนั้น
โล่งก็มีสีอยู่แล้วเนาะ
ข้อยก็เลยถามแต่อันบ้านเลขที่เพิ่นฮอดบ่ได้ถามอายุ
พอบ่ถามอายุถามแต่บ้านเลขที่
แม่นจ้ะ
บ้านเลขที่ 94อ้าว
แม่น
ได้บ้านเลขที่ดีใจแฮงมาออดหลอด
ลืมถาม
อายุก็บ่ถาม
94 นำหลายงวดแล้วเสียเข้างวดนี้แหละแล้วว่า
<laughs>
โอ้ น่าสิถามอายุเนาะ
ก็เลยว่า
เอาคนมื้อนี้ก็เงียบได้เงียบคน
มักอันนั้น
แต่ว่าในเลขที่เจ้าฝันถ้าฝันว่าผู้ใดตายมันชอบออกบ้านเลข
บ่หลาย
แม่นแม่นบ้านเลขที่
ที่บ่ ออกบ้านเลขที่ซ้ำพ่อจะบ่ถามอายุเนาะ
ข้อยก็บ่ได้ถามอายุซะ ว่าหึ94ก็ เลขงามพร้อมหมดแหละเลยว่า94ก็94
94มันเป็นเลขหยังเนาะเนาะ ฝันต่องวดเลยบ่นะ
ฝันมื้ออันวันศีลนี่แหม
ต่องวดวันศีล
อืม
วันศีลถ้าฝันใส่วันศีลเด้อยามมื้อแลง ไหว้พระแล้วก็เลยอันเข้าไปนอนก็เลยฝัน
ฝันจั่งซี้ฝันว่าผู้ใดตายมันชอบออกบ้านเลขที่
แม่น
เพราะว่าเขาเจ้าจัดงานศพอยู่บ้านแม่นบ่
แม่นอยู่บ้านใส่กะโหลงแล้ว
แม่น้องระดานั่งสัมภาษณ์ที่ได้นั่งรับเด้อนี่
ฮะ นางเบิ่งคนหลายโพดพี่ตองตลาดก็เงียบเงียบ
นั่งสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์นั่งรับพี่น้อง
<laughs>
หยอกเรา โอ้ยเพิ่นไปเกี่ยวข้าวมาเนาะเบิ่ง
นั่งเบิ่ง ก็แม่ค้าก็ไป
แม่ค้าแป้น
ไปเกี่ยวเขา
แม่ค้าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
แม่ค้าบ่หลายเด้
ก็เจ้าไปอั่นเกี่ยวเขามันเป็นนาเกี่ยวเขาเนาะช่วงนั้น
ไปเกี่ยว ชาวบ้านไปเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็กลับมานั่งขายใหม่ประจำตำแหน่ง
อืม อืม อืม
หน้ามอนจะบ่มีหน้าดิก็มายามใดเจ้าบ่หยุดจักเทื่อ
อัน พ่อบ้านสิมาส่งยามมื้อเช้าแล้วเราก็ไปเฮ็ดงานของเราข้อยก็นั่งขายของ
อืม
แบ่งหน้าที่กัน
หน้าที่ไผหน้าที่มัน
เจ้ามีหน้าที่ขายของ
แม่น
เพิ่นมีหน้าที่เกี่ยวข้าว
ไปหาเอ็ดไร่เอ็ดนั่นน่ะเราก็นั่น
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แต่ยามเอ็ดไร่ก็จ้างเขาเจ้าคือเก่า
อืม
ได้หน้าที่กัน
ข้อยก็มาเขามาส่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็มารับ
อ๋อยามแลงมารับ นึกว่าเจ้าขับรถมาเอง
บ่ขับบ่เป็นแต่ซาเล้งก็ขับบ่เป็น
โอ๊ย
แล้วว่าขี่ซาเล้งก็ยังบ่เป็นแม่เพิ่นนะจ้ะ
บ่ ยังกะโดนเพิ่นใส่ซาเล้งมาเด้อโดนน่ะ
ยายดนเราขับมาเองเนาะ
อ๋อ
ขับรถซาเล้งมาเอง
ผู้หญิงเก่งหมดนะ
พ่อใหญ่เพิ่นสิมาส่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเราก็ขับซาเล้ง
จ้ะ
สรุปว่างวดนี้สิลงทุน94นี่บ่นะ
94ตัวเดียวขอรอพี่น้องบ่ได้ทุนหน่อยห้ามพลาดเด้อ
ที่ 94กันบ่นี่กัน64บ่
กันตัวเนาะ
กัน64บ่
หมอนวด
มันเหล็ก
ป้าผู้สาวมาฮอดพี่แต่มื้อนี้เจ้า
หมอนวด หมอนวดคือบ่เป็นตะนุ่ม
หมอนวดมานวดให้เมื่อวานนี่เนาะ <laughs> ตีลังกานวด
หมอนวดผู้ซอย
หมอนวดได้น่ะ
รุ่นใดรุ่นรับพาติ
มานวดข่อยเมื่อวาน
ไผผู้ใด
บ้า
ติ
นวดดีจนหลับได้บ่น่ะ
อ๋อ
นวดดี
เอาเราเป็นหมอนวดติ
เขาจกเส้นนี้
อ๋อบ่รู้เด้นี่
ร้านเจ๊เดือนไหม
เออเขารู้อยู่เป็นร้านเจเดือน
ร้านสะใภ้ ร้านสะใภ้เจ๊เดือนแหม
ติเออฮะ
อาแป้ง ไปบัดนี้ไทยให้น้ำได้เด้อสินวดสักก่อนค่อยสิมาดอก
จ้า
กูล่ะเห็นผู้นวดงาม
อืม บ่ได้เราเห็นคนงามเดี๋ยวบ่ได้เลย
เจ๊เดือนก็นวดเป็นเจ้าคือบ่อยากนวดนำเจ๊เดือนลูก
อืมเจเดือนให้งามแต่เนาะอวบอันขาวจั๊วะ
บ่แม่นจังซั่นผู้นี้เพิ่นบ่เป็นตาเฮ็ดแฮงน่ะนะ
อ๋อผู้นั้นเจ๊เดือนมันจะเฮ็ดแฮงเจ้าบ่สู้
เป็นเฮ็ดแฮงเฮามันคนบอบบางคักแท้เนาะ
แม่นบ่เนาะ
เนี่ย
อืม
คนบอบบางนี่สิถือหนักๆบ่ได้เด้ ซ้ำรถเฮา
บางจั่งใด
คนผิวบางย่านเด็ก
โอ้เพิ่นมาตามนัดบ่ผู้ใดนัดให้มานวดเพิ่นก็มา
เออจ้าจ้า
เอาเว้าอยู่นี่พากันฮอดใส่แล้วนี่
เพิ่นนวดเที่ยละเท่าใด
อืม
แล้วแต่เฮาสิให้
อ๋อแล้วแต่จะให้
แต่นวด เมื่อวานก็ให้
เออ
บ่ฮอด
200
อ๋ออ๋อพอได้ขาคู่เนาะอืมแม่นอยู่จ้ะ
เอาไป
ฮอดใส่แล้วนี่
94เขียนลงแหม่
94
ได้94บ่
อืม
หน้ามอนเพิ่นฝันว่าคนอยู่บ้านตาย
งวด มึงหันนั่น32เงินได้มื้อสุดท้ายบ่
แม่นมือเลขออกเลย
บัดนี้เอาเบอร์โทรมาอีก
เพิ่นตามเลขเด็กน้อย
เอาเขียน
คือเก่าล่ะ
ตาย
โทร
เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นเขียนแล้ว
ไปเขียนมาโอเค
94
เพิ่
ให้ลุงนี่แจ้งเป็นผู้เขียน
นฝันว่าผู้ใดตายมันบ่ออกอันอายุเด้มันออกเลขบ้านเพิ่นเลยไปถามเลขบ้านได้เลขบ้านมาเพิ่นมาเอาหลอด
บ่ได้ถามอายุเพิ่น
เลขบ้าน94
เลขบ้าน94
อายุบ่ถามได้มาเลยดีใจแฮง
ตัวเดียว
ตัวเดียวคอรอ
แม่น เลขบ้านผู้ใดสิมีหลายตัว
หางเดียว
อันนั้นในลุงอันเขาเรียกก็
กันบ่
กันหน่อยค่ะ
กัน 64
กัน
ค่ะ
โอ้กลับหัวบ่
แม่นจ้ากัน64หน่อยค่ะ
บัดมื้อใดเจ้าสิไปถามอายุเพิ่นบัดนี้
จักเห็นเดี๋ยวข่อยเห็นเพิ่นพุ่นแหละมาซื้อกับข้าวนำกันยามมื้อเช้าเห็น
อืม
อยู่ร้านค้า
คนบ้านเฒ่าเนาะ
คนบ่ทันได้เฒ่า
เราสิก็สิประมาณ
ประมาณ60กว่าปีบ่
6 กว่าแม่น60
60กว่าปี
อายุ ประมาณ60กว่าแต่ว่าเพิ่นตายอยู่บ้านเลขที่ 94ลุงเฮงได้เขียนกันให้64หน้ามอนเพิ่นฝันว่าผู้ใดตายมันบ่ออกอายุมันชอบออกบ้านเลขที่
บ้านเลขที่94แม่นบ่
นะคะ
บ้านเลขที่น่ะ
บ้านเลขที่94กันให้64อายุหลัก6 64 65แล้วไปเพิ่นสิไปตามอายุอีก
แสดงว่าสิได้มาตามอีกดิเนาะ
มาตามตัวเนาะ
ถ้าที่64ปีมันก็มาตรงกับตัวกลับหัวดิเนี่ยเนาะ
เราเสีย60กว่านี่
มันก็ตรงกับตัวกลับหัวเป็นตัวกลับหัวเนี่ย
ก็จังจะมาของผู้ชาย แม่น้องระดานั่งรับไหม
ปลาชอบกินแก้ว
อ่า ทาง
จับไปแซ่บๆจ้ะ
สำบายเนาะ
จ้ะ
สบายตัวพี่น้องลากแข้งลากขามาตัวนี้
มา ถามมาสัมภาษณ์ก็มีผู้สัมภาษณ์ให้ขึ้นรถก็มีผู้ขับให้ขี่
เออสบาย
งานไหนมัน
จักสิ
หลายเลย
สิสำบายปานนี้เนาะทางห้างเขาก็จ้าง
เฮ็ดจังไดอีก เออ
เฮ็ดงานไปนั่งรับไปเขาก็จ้าง บริษัทนี่ไหมจ้าง
ปวดขาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปวดขา
คนห่างๆเขาก็จ้างคือเก่า
เอายก เอ้
มื้อนี้ปวดขาแม่น้องดา
สรุปว่าในคลิปนี้เลขหน้ามอด94หางเดียวกัน64นะคะ เบิ่งหน้าหุ่นเพิ่นนวดน่ะขายดิบขายดีจนได้นวด
จนได้นวดพุ่นนะ ปวดขามื้อนี้แอดมินปวดขาพี่น้องเอ้ยย่างบังเปะบังปะอยู่เนี่ย
น่ะ
งานเลยปวดขา น้องแป้ง
คำบ่มากับ คำบ่มากับบ่ได้ไหมพี่น้องเพราะว่า ต้องงานเฮาเนาะบ่มากับบ่ได้ พออยากเจ็บหลายก็พออยากถอดเกิบยางบ่พี่น้องเอ้ย
อากาศเย็นแห้งปวด
มันเย็นอากาศเย็นเย็นมาจ้ะ แล้วบางคนก็ถามว่าเป็นเฮ็ดจังได๋อยู่ตอนนี้แมงดากินยาอยู่เด้อจ้ะเด้อกินยาตามหมอสั่ง เพิ่นว่าให้กินยาก่อนแล้วจังเข้าไปหาเพิ่นอีกทีนึง
อีกรอบนึง
จังไปเข้าคีโมไหมจ้ะเพิ่นว่า แต่ว่าเข้าคีโมมันต้องใช้เงินหลายไหมพี่น้องเพราะว่าแม่น้องดาต้องใส่จ่ายเงินสดจังซี่แหมเฮาก็ต้องหาเงิน ไปทีนึงก็โอ้
เขาใหญ่สัญชาติ
เพิ่นก็ยังบ่ทันบอกจำนวนแต่เพิ่นว่าใช้เงินเยอะอยู่นะเพิ่นว่า
เขาย้ายมาอยู่พี่เลย
บ่จ้ะ
ก็เลย
ยังบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเลย ยังบ่ทันได้จดทะเบียนอิหยังเลยแม่จ้ะ
ต้องจดทะเบียนแล้วก็ย้ายมา
แม่นจ้ะมันต้องใช้เงินหลายแม่จดทะเบียนก็เป็นแสนจังซี่เฮาสิเอาเงินมาใช้แม่นบ่จ้ะ
ปลาชอบกินแก้วแล้วเราเออจับเป็ดแซ่บๆไปจ้า
แต่พี่น้องแม่น้องดาก็ยัง มี FC หลายๆคนโทรมาหาแม่น้องดาแม่น้องดาก็สิบอกตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้แม่น้องดากินยาตามหมอสั่ง เพิ่นให้กินยาภายในยาเพิ่นจะจัดยาให้ถ้าหมดแล้วหมดยาที่เพิ่นจัดให้แล้วเพิ่นจังให้แม่น้องดาไปหาเพิ่นที่โรงพยาบาลไปตรวจเลือดอีกทีนึงถ้ามันยังมีขามะเร็ง แล้วเพิ่นก็จะถามว่าเฮามีเงินที่จะลงคีโมบ่สิแม่จ๊ะเพราะว่าคีโมที่หนึ่งก็สิเบิดหลายบาทอยู่เด้ เพราะว่าเวลาเข้าคีโมเฮาต้องได้นอน คืนนึงเพิ่นก็บอกอยู่จ้ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นว่าให้กินยาไปก่อนพี่น้องกินยาก่อนถ้ามัน บางคนถือยามันก็สิดีขึ้นไหมจ๊ะ แม่น้องดาก็สิบอก FC ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เป็นห่วงก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ แม่น้องดาก็กินยา มือใดยาเบิดก็ปวด <laughs> พี่น้อง ก็ขอบคุณอมรหลายๆเด้อที่ให้แนวทางกะขอให้ FC รวยๆเฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อ